はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซังครับผมก็เข้าสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR ONLINE สอง ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Quest Calendar ประจำ Event Summer 2020 นี้กันนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ขอเปลี่ยนตัวละครนิดนึงเพื่อที่จะทำ quest ตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูกัน ซึ่งตอนนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี สาม คนที่เป็น เอ็น พี ซี ประจำ Event Summer ในครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วย Harriet Summer Matoi Summer แล้วก็ Hizuki Summer นะครับ ซึ่ง quest Calendar อันแรกนะครับ เราต้องมาคุยกับฮิสกิก่อน ถ้าหากว่าไปคุยกับอีก สอง คนเนี่ย จะยังไม่มีในเรื่องของ quest ขึ้นมานะครับ เราก็มาคุยกับฮิสกิซัมเมอร์ จากนั้นก็จะมีในเรื่องของบทสนทนาต่างๆ ก็สามารถไปนั่งอ่านกันได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องตัว Quest Calendar ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คุยกับฮิสกิอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกไว้ที่หัวข้อแรกที่เป็น Quest Client Order นะครับ แล้วก็จะมี quest ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็น quest อันแรกสุดเลยนะครับ quest นี้นะครับเป็น quest ที่จะให้เราไปลง free field map โตเกียวให้ผ่านหนึ่งครั้ง โดยจะมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องพาฮิสกิซัมเมอร์คนนี้นะครับคนเดียวไปลงกับ quest ด้วย ระดับในการลงนั้นจะเป็นระดับตั้งแต่ normal เป็นต้นไป หมายความว่าจะลงระดับไหนก็ไม่ว่ากันเลยนะครับ โอเครับมา
どのクエストにする？
โอเค ทีนี้เราก็มาหา เอ็น พี ซี ตรง Quest Counter นะครับ เลือกไปที่หัวข้อ Main Quest Quest Free Field จากนั้นเราก็เลือกไปที่ map ของโตเกียวนะครับ โอเค รับมา ซึ่งการตามที่ quest บอกนะครับว่าเราจะลงระดับไหนก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมขอลงแค่ระดับ Super Hard ก็พอนะครับ เข้ามาในแคมป์ชิปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทางซ้ายเพื่อที่จะนำในเรื่องของ partner มา เราก็เลื่อนลงมานะครับ จะมีฮิสกิซัมเมอร์อยู่ตรงนี้ตอนที่เรารับ quest มานะครับ เราจะได้ partner card ของฮิสกิมาอยู่แล้ว เราก็รับมา จากนั้นนะครับ เราแค่ไปเล่น quest นี้ให้ผ่านก็ถือว่าผ่านในเรื่องของ quest Calendar อันแรกแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็กลับมาหาฮิสกิซัมเมอร์กันอีกครั้งนะครับ เราจะเห็นว่า quest มันก็มีการเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็คือมีการผ่านเรียบร้อยนะครับ โอเคมาคุย
こんにちは。
เลือก Quest Calendar จากนั้นก็ทำการส่ง quest ไปได้เลย ซึ่งของรางวัลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเมเซต้าห้าพันเมเซต้า อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี และตอนที่เรารับ quest นี้มาเราจะได้ฮิสกิอาร์ซัมเมอร์ที่เป็นในเรื่องของ partner card มาอยู่แล้วนะครับ โอเคทำการส่งไป จากนั้นนะครับ quest อันต่อไปจะไปอยู่กับ Harriet Summer หรือก็คือคนที่อยู่ทางซ้ายสุดนะครับ แล้วก็มาคุย
こんにちは。
เลือก Quest Calendar นะครับ แล้วก็จะมี quest ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่ง quest นี้นะครับ เป็น quest ที่จะให้เราไปกำจัดแรปปี้มา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งแรปปี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มเกิดอยู่ทุก map อยู่แล้ว หรือไม่ก็ใครใครแบบว่าไม่อยากจะไปตามหาเนี่ย จะใช้ในเรื่องของกุญแจแรปปี้ก็ได้ หรือไม่ก็จะไปลง Extreme Quest ที่จะมีบางด่านที่เราจะเจอกับแรปปี้แน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็เงื่อนไขอย่างอื่นก็คือ monster ที่เราเจอนั้นจะต้องเป็นเลเวลตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไป หมายความว่าไม่มีการจำกัดเลเวลของตัว monster เลยนะครับ โอเค เรารับมา และสำหรับ quest ที่ผมจะมาหาแรปปี้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมาลงตัว Extreme Quest กันนะครับ ซึ่งจะเป็น Extreme Quest อันที่สองนะครับ จะเป็นการลง monster จาก map ป่ากับ map มังกร ซึ่งใน quest นี้ใน stage ที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเจอแรปปี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลงกันเลย แล้วก็มาที่ตรงประตู แล้วก็เลือกไปที่ stage ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กดตกลง แล้วก็ใช้ในเรื่องของ อาร์ Extreme Pass ไปหนึ่งใบด้วย อ่ะและนี่ครับ นี่ก็คือใน stage ที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งใน stage ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะเจอกับตัวแรปปี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่ไม่อยากจะไปวัดดวงหาแรปปี้เนี่ย ก็สามารถมาลงตัว Extreme Quest อันนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ไป อ่าแรปปี้ออกมาแล้ว เราก็ตีตายไปเลยหนึ่งตัว เราก็จะผ่านเรื่องเกี่ยวกับตัว Quest Calendar แล้วนะครับ และทีนี้ถ้าใครที่ไม่ไม่อยากจะเปลืองบัตรเนี่ย จะได้ให้จบก็ได้ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะออก quest แล้วก็ไปส่ง quest เลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็กลับมาหาฮาเรียตซัมเมอร์กันอีกครั้งนะครับ เข้ามาคุย เลือก Quest Calendar แล้วเราก็สามารถส่ง quest ตัวนี้ได้เลย ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นเมเซต้าห้าพันเมเซต้า อี เอฟ พี หนึ่งหมื่น อี เอฟ พี แล้วก็โบนัส key โตเกียวโก หรือก็คือโตเกียวสีทองอีกหนึ่งอันนะครับ แต่ว่ากุญแจอันนี้เราจะได้รับแค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะครับ ถ้าหากว่าเรามีการทำที่ตัวละครอื่นไปแล้ว เราก็จะได้รับแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคทำการกดส่งไป
それは。
จากนั้นนะครับ quest ที่สามก็จะไปอยู่กับมาโตอิซัมเมอร์ก็คือคนที่อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มาคุย
さようなら。
มาโตอิซัมเมอร์
どうしたの？
จากนั้นก็มาคุยในหัวข้อแรกที่เป็น Quest Calendar นะครับ และนี่ก็คือ quest อันที่สาม หรือจะเรียกว่าเป็น quest อันแรกของมาโตอิก็ได้ ซึ่ง quest นี้นะครับเป็น quest ที่จะให้เราไปหา item สองอย่างนี้มานะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นชิลินไมกับชิลินโทมาโตหรือก็คือข้าวป่ากับมะเขือเทศป่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น item สองตัวนี้ อ่ะนี่ครับนี่คือ item สองตัวที่เราต้องใช้ในการส่ง quest ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นข้าวป่ากับมะเขือเทศป่า ซึ่งสองอันนี้เราสามารถได้รับจากการไปขุดอาดินที่ในเรื่องของ map forest หรือก็คือ map ป่านั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะไปหาเองเนี่ย จะไปซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ ราคาของมันเนี่ยก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ราคา สามพัน เมเซต้ากับประมาณสัก หนึ่งพัน กับ สองพัน เมเซต้า แค่ซื้อมาอย่างละอันก็สามารถนำมาส่ง quest ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาคุยกับมาตัวอีกครั้งหนึ่ง
どうしたの？
เลือก Quest Calendar เออ แล้วก็อย่างหนึ่งคืออันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ คือชื่อ Quest Calendar ของนางอ่ะ มันมีชื่อว่าโออิชิคุนาเระซึ่งคำนี้ถ้าใครเคยไปร้าน maid เนี่ย ก็น่าจะคุ้นๆคำนี้นะครับว่ามันแปลว่าอะไร โอเค แล้วก็มาคุยทำการรับ quest มา จากนั้นเราก็ทำการส่ง quest ไปได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมมี item ครบทั้งหมดแล้ว ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเมเซต้าห้าพันเมเซต้า อี เอฟ พี หนึ่งหมื่นห้าพัน อี เอฟ พี แล้วก็ ดี วาย ที่ใช้สำหรับในการเปลี่ยนรูปร่างมาให้กลายเป็นตัวโอจะนะครับ จากนั้น quest ที่ สี่ ก็จะอยู่กับมาโตอิซัมเมอร์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น quest ตัวนี้เลย quest อันนี้นะครับ เป็น quest ที่จะให้เราไปลง R Free Field Map ทะเล โดยจะมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องพาทั้ง สาม คนนี้ไปด้วยนะครับฮิสกิซัมเมอร์ฮาเรียซัมเมอร์แล้วก็มาโตอิซัมเมอร์สามคนนี้ไปในปาร์ตี้ด้วย ส่วนระดับในการลงก็คือจะเป็นระดับตั้งแต่ normal เป็นต้นไป หมายความว่าจะลงระดับไหนก็ไม่ว่ากันเลยนะครับ โอเครับมา
どのクエストにする？
มาคุยกับ เอ บี ซี ตรง Quest Counter เลือกไปที่หัวข้อ Main Quest แล้วก็ Free Field จากนั้นก็ไปที่ Quest Map ทะเลนะครับ ก็คือแบบนี้เลยที่เราจะเจอกับบาโรดอนในตอนสุดท้าย แล้วเราก็เลือก quest ตัวนี้มา ซึ่งตัว quest บอกแล้วนะครับว่าเราจะลงระดับ normal ก็ได้ แต่ถ้าใครที่โหดๆเนี่ยจะลงไประดับ extra hard ก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันจบเร็วดีด้วยแหละ ผมก็จะเลือกลงในระดับ extra hard ไปนะครับ แล้วก็เหมือน quest ตัวแรกนะครับที่บอกว่าให้เราพา partner card ไปด้วย ซึ่งในครั้งนี้เราต้องพาไปครบทั้ง สาม คนเลย ก็จะประกอบไปด้วยอ่าสามคนนี้ ก็จะมีฮิสกิซัมเมอร์ มาโตอิซัมเมอร์ แล้วก็ฮาริเอตซัมเมอร์นะครับ
よーし、よろしくね。
頑張ろっかな。
精一杯頑張ります。
มาทีนี้เราก็มาคุยกับมาโตอิซัมเมอร์กันอีกครั้งนะครับ
どうしたの？
จากนั้นก็ทำการส่ง quest ไปได้เลย ซึ่งของรางวัลใน quest ตัวนี้ก็คือเมเซนต้าสามหมื่นเมเซนต้าแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ตอนที่เรารับ quest นี้มา เราจะได้รับ partner card อีก สอง คนก็คือจะเป็นมาโตอิกับฮาริเอตนะครับทำการส่งไป
それは。
จากนั้น quest สุดท้ายนะครับก็จะอยู่กับมาโตอิอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายความว่ามาโตอิจะมีถึงตัวอาถึง quest ถึง สาม ตัวเลย แล้วก็ quest ที่ สาม วันนี้นะครับเป็น quest ที่จะให้เราไปผ่าน Emergency Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้ นั่นก็คือ Beach War สองพันยี่สิบ นะครับ โดยที่ต้องลงตั้งแต่ระดับ Hard เป็นต้นไป ซึ่ง quest นี้ระดับต่ำสุดคือระดับ Hard อยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นการผ่านจากตัว Trigger Quest ก็จะนำในการผ่าน quest ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเมเซต้าหนึ่งหมื่นห้าพัน เมเซต้า อี เอ็กซ์ พี สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Weapon Base สองพันยี่สิบ อีก ยี่สิบ อันนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็น Quest Calendar ทั้งหมดของกิจกรรม Summer สองพันยี่สิบ ในปีนี้นะครับ ซึ่ง quest ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็น quest ที่เราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวละคร แต่ว่ายกเว้น quest อันสุดท้ายนะครับหรือก็คือ
どうしたの？
quest ที่ให้เราลงในเรื่องของ Quest Beach War สองพันยี่สิบ จะเป็น Emergency Quest ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Trigger Quest ก็จะผ่านในเรื่องของเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ เป็น quest ตัวเดียวที่เราสามารถทำซ้ำได้ หลังจากที่เราส่งไปแล้วเป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ โอเค นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของตัว quest ทั้ง ห้า อันของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ส่วน Quest Beach War สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมจะแยกทำไปเป็นอีกคลิปหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Quest Calendar ของกิจกรรมในครั้งนี้ เราสามารถทำได้จนถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ ใครที่จะได้รับในเรื่องของรางวัลชิ้นไหนเนี่ย ก็อย่าลืมทำให้เสร็จก่อนจะหมดระยะเวลากิจกรรมกันด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน